ทำไมเราถึงไม่ได้คนที่ใช่อย่างที่เราต้องการอ่ะ มีสักกี่คนครับที่โอเคอยากจะทำงานตื่นแต่เช้ามาโอ้ยฉันจะได้ทำงานที่ฉันรักแล้วไม่ง่วงเลยอ่ะ ตกเที่ยงไม่หิวข้าวเลยฉันอยากจะทำงานต่อฉันไม่อยากพักใครอยากพักพักไป ตกตอนเย็นฉันไม่อยากกลับบ้านเลยถ้าทีมงานเปิดให้ฉันต่อฉันก็จะอยู่ยัน4 ทุ่ม มีสักกี่คนครับกี่เปอร์เซ็นต์คุณลองทายดูสิเปอร์เซ็นต์ที่เราจะไม่เจอคนที่ใช่นะ ก็คล้ายๆกับเราไม่เจองานที่ใช่อะ คนส่วนใหญ่อะ ไม่ได้เจองานที่โอเคกับเรากับที่ตัวเราชอบเราอยู่ในระบบการศึกษาที่จบมา สมัครงานตามที่เราเรียนแต่ขอโทษเราเรียนมาใช่เพราะเราชอบสิ่งนั้นตัวเราเองก็เรียนในสิ่งที่เราไม่อยากเรียน งานมันก็ไม่ได้ลงตัวในสิ่งที่เราเรียนมา โอเคปะ เฮ้ยนี่เราแทบไม่ได้ตัดสินใจเลือกอย่างไรปะอย่างถ่องแท้ ผมแค่จะบอกว่า ก่อนที่คุณเนี่ยจะ apply งาน หรือ apply เรื่องใดอะ ลองถามใจตัวเองดูว่าตัวเราอะ ต้องการอะไรชอบอะไรอะไรคือเป็นตัวเรามากที่สุดนี่คือข้อที่หนึ่งในการเจอคนที่ใช่นะครับคือการที่คุณต้องรู้ว่าตัวเราเองชอบอะไรมากที่สุด อะไรเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด มันก็คือการที่เรามีมาตรฐานของตัวเรา มากที่สุดโค้ชก็เคยสอนไว้ในสั่งจิตเรียกคู่แล้วก็ออกแบบรักที่ใช่ย้ำไว้เสมอว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะถ้าเราไม่รู้ใจตัวเราเราก็จะปล่อยให้เป็นไปตามกระแสน้ำอย่างที่บอกอะเรียนจบมาก็ทำงานตามระบบการศึกษาธรรมดาแล้วก็บ่นกันว่า งานมันก็ไม่โอเคก็ทำทำไปก็เหนื่อยก็ล้าก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ก็ไม่อินไม่มีไฟไม่มีอะไรคุณนึกออกไหมคุณตามผมทันไหม บางคนเขาก็ชอบงานเขาไม่ได้บอกทุกคนไม่ชอบนะบางคนก็ชอบ แต่เปอร์เซ็นต์น่ะที่มันชอบมันน้อยกว่าหรือเปล่าล่ะ ตั้งแต่เรียนแล้วเรียนก็ไม่โอเคแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะเรียนไปเพื่ออะไรด้วยซ้ำไปตอนแรก นี่คืออย่างแรกคุณต้องรู้ว่าตัวคุณเองต้องการอะไรเวลาที่คุณไม่รู้อะไรเลยอ่ะเดินเข้าไปห้าง ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ย คุณคิดดูในใจนะ คุณไม่ได้รู้ว่าคุณจะซื้ออะไรแต่พอกลับบ้านไปของมาเต็มบ้านเลยซื้อมาเต็ม แล้วก็คิดอย่างหนึ่งว่ากูซื้อมาได้ยังไงวะมันจะซื้อมาใช้กับอะไรวะ นั่นแหละคือการที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรไม่รู้มาตรฐานตัวเองนั่นแหละคือปัญหาแล้วครับ